เฮ้ย
พี่แดน พี่แดน
ล้มหนึ่ง
ล้มหนึ่ง
ได้แล้ว
อีกตัวหนึ่งหลังต้นไม้ ตาย
อีกที่หนึ่งข้างล่างที่หนึ่งข้างล่าง
อะไรนะ
ที่หนึ่งอยู่ข้างล่าง
เมื่อกี้เสียงผมหลงเลยอะ แค่ยังไม่ได้คุยกับคนเลยกันคุยกับพี่ก่อน
คุยกันก่อนนะว่ามา
<coughs> คุยว่าทำไมเราถึงเล่นเกมนี้วะพี่
เอาก็เกมมันดีและเกมมันกำลังจะลง Steam ด้วยรู้ปะเนี่ย
เฮ้ย จริงปะเนี่ย
เออ
เกมมันจะลง Steam เลยเหรอโอ้โห
ใช่ในซีซั่น6ที่จะถึงเนี่ย
อย่างนี้มันก็เข้าง่ายออกง่ายละดิ
ใช่แล้วอีก
ผมรอเล่นเลยครับ
23วันเท่านั้นอีก 23วันเท่านั้นที่จะถึงนี้ซีซั่น6จะมีทั้งตัวละครใหม่
เฮ้ย แถมมีซีซั่น 6ด้วย
map ใหม่และก็ลง Steam ด้วยใช่ลงใน Steam ด้วยคราวนี้เนี่ยไม่จำเป็นต้องเล่นแค่ใน
โอ้โห อะไรวะเนี่ย
Origin อีกแล้ว Steam ก็เล่นได้ความหมายนะ
เอาอ่ะมีอะไรอีกอ่ะตอนเนี้ย
ตอนนี้เหรอ นี่เลยนี่เลยมาที่ store มาที่ store
โอ้
เห็นเปล่าเห็นเปล่า
เห็นแล้วเห็นแล้วโอ้นี่เหรอ
มันจะมีใช่มันจะมี Limited หรือว่า Exclusive Skin ที่เคยขายมาแล้วรอบนึงแล้วเอากลับมาขายใหม่นั่นก็คือนี่เลยตัว Raid Void Walker Bundle เป็นขายเป็นเซตเลยยกเซต
ยัดเคแบบลดราคานี่ว่ะ
ใช่คือใครที่ซื้อไม่ทันในตอนนั้นเนี่ยตอนนี้สามารถซื้อได้แล้วเพราะว่ามันเคยเอามาขายครั้งหนึ่งเป็นอีเวนต์ตอนแรกคือเหมือนกับว่าจะไม่เอากลับมาขายแล้วด้วย
โห เข้าใจละแต่มันลดราคาผมชอบตรงนี้ว่ะ
แล้วก็มี ใช่ใช่ราคาถูกลงด้วยแล้วก็มีนี่เป็นตัว Bundle Pack เป็น Exclusive Skin ของ Loba
ไหนอ่ะ
ตัวละครใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเพิ่มเข้ามาและเป็น Exclusive Skin ด้วย
อ๋อ
ซึ่งนั่นหมายความว่าถ้าไม่ซื้อตอนนี้ในอนาคตก็อาจจะไม่มีแล้วอ่ะกูซื้อแม่งเลย
จริง จริงเหรอพี่จะซื้อเลยเหรอ
อ้าว เดี๋ยวซื้อเก็บไว้ เอ๊ะมันซื้อไม่ได้ฮะเป็นไรวะ
เฮ้ย ผมอยากได้ไอ้ตรงกลางอะ Holy
อ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากัน
Grail
อ๋ออันตรงกลางเหรอ
อือฮึ
อันตรงกลางก็เป็น bundle pack เหมือนกันรู้สึกว่าเหมือนซื้อแล้วมันจะได้ นี่ด้วยไอ้ที่ติดปืนเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะอ๋อนี่ไง Holy Gel ก็คือจอกศักดิ์สิทธิ์นั่นเองเป็นเขาเรียกว่า charm
อ๋อเออไหนผมอยากได้จอกศักดิ์สิทธิ์ว่ะ
ติดตรงปืนใช่แล้วก็มีLegendary
ผมซื้อแป๊บ
Pack ไอตัวหุ่นยนต์ที่การันตีว่าได้สีทองแน่นอนถ้าเกิดเปิดนะแล้วก็สีฟ้าอีก 7อันราคา 700นี่ถูกๆไม่แพง
อ๋อ จริง นี่เดี๋ยวผมเห็นละ อ๋อเป็นเจ้าของแล้ว
แล้วก็มีเนี่ยอีก2อันนะ อีก2อันเหมือนกันเลยเนี่ยได้ตัว charm เนี่ยเป็นหุ่นยนต์แมวเหมียวแมวกวักแล้วก็อีกอันนึงได้เป็นปืนด้วย
25
skin ปืน
คุ้มมาดิ
ประมาณนั้น
ซื้อเป็นแพ็คแบบนี้คุ้มกว่าเยอะเลยอ่ะ
ถูกครับถูกพูดอีกก็ถูกอีก
โอ้โห ผมเปิดกล่องแป๊บนึง
เห็นว่าตรง skin 2อันมันเขียนคำว่า limit ด้วยแสดงว่ามันอาจจะไม่เอามาขายอีก
สวัสดีค่ะ ทำงานเป็นทีมจัดจัด
ต้องซื้อนะต้องซื้อ
จริงจริงอันนี้ผมเห็นด้วยเลยว่ะ <laughs> อ๋อเดี๋ยวนี้ map คือ King Canyon ก็จะแบบนับตามเวลา16 นาทีอะนะ
ใช่พอมันหมดเวลาปุ๊บมันก็จะเปลี่ยนไปอีก
เชี่ย
map หนึ่งเป็น
โหผมเพิ่งรู้โคตรดีเลยผมชอบระบบนี้จัง
World 8 จะได้ไม่เบื่อไงจะได้ไม่เบื่อไงเล่น2 map ไปเลย
เอออะไรวะเนี่ย เขาทำดีเนาะ
ถูกต้องนะครับถูกต้องนะครับ เพราะถ้าเกิดไม่มีเกมนี้
Accept your fate.
ก้าก็คงเล่นแต่ Ragnarok ไอเวน
Here we go. Ready up.
ลงข้างล่างเลยหัวทิ่มเลยหัวทิ่มบ่อ
พี่เป็น leader พี่ไม่ได้พูดสักคำเลยพี่บอกมาดิ
เออ ต้องแยกกันดี
ต้องแยกกันนะ
เกลียดมากเลยการเป็น leader <laughs> ชอบเลย
<laughs>
เฮ้ยข้างๆเรามันยิงกันได้ยินเสียงปืนเราต้องไปแจมว่ะ
รอแป๊บหนึ่งได้ไหม
วัยรุ่นนะน้องเลือดมันร้อน
เรื่องมันร้อนนะครับ
เลือดมันร้อนแล้วครับ
โอเคโอเค
The champion fell.
นั่นแหละข้างหน้าแกเลย
เฮ้ย ข้างหน้าข้างหน้า
Hostile right here.
อะโหลตะกร้า
อยู่ในบ้าน ข้างในเห็นไหมข้างนอกอ่ะ
Contact. In combat. I'm taking fire.
เฮ้ย
พี่แดน พี่แดน
ล้มหนึ่ง
Enemy down.
ล้มหนึ่ง
ได้แล้ว
อีกตัวหนึ่งหลังต้นไม้ ตาย
ไอ้จ๋าอีกที่หนึ่งข้างล่าง
อะไรนะ
ที่หนึ่งอยู่ข้างล่าง
เมื่อกี้เสียงผมหลงเลยอ่ะ มีคนโดนมีคนเพื่อนโดน
เออ
เดี๋ยวข้างหลังแล้วนี่
ใช่ข้างหลังหลังหินนั่น หลังหินนี้หลังหินนี้
เอาเลยปะเฮ้ยนี่ไง
เฮ้ย
แตกแตก ตัดเมื่อกี้ผมยังแม่นเลยว่ะเฮ้ยนี่ไง
เฮ้ย
เฮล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 มี
เฮ้ย
ผมมียาอยู่ผมมียาอยู่
กินยา
มีชิวเล็กป่ะพี่
อยู่เล็กมีเดี๋ยวแบ่งให้
โอ้ย map มันสวยขึ้นนะผมว่า โคตรสวยเลยอะทำไม map มันสวยขึ้นอะ
ของดี
Another squad's attacking.
ระวังระวังระวัง
เดี๋ยวค่อย มันยิงอีกแล้วมันอยู่ในบ้าน
เฮ้ยตัวเดียวเองตัวเดียวเอง
คนเดียวคนเดียว
เฮ้ยสองตัวละ
สองว่ะ
Recharging my shields. Closed door here.
อยู่ในบ้านข้างบนตัวนึง
Careful, new kill leader.
เจ็บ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 มันอยู่ในบ้านแล้วมันมีที่อื่นพี่แทนใจเย็นก่อนที่อื่นอยู่ทางขวา
โอเค
ที่อื่นอยู่ทางขวา
หนีมันนี่คนหนึ่งเพื่อนเราโดนยิง
เห็นนะปะ เพื่อนเราอะ มันอยู่ยับเลย มันโดนข้างในมันโดนไล่ออกมา
ปาระเบิดจะอยู่ เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว ไหนวะข้างในอ่ะ
น้องหนึ่งอีกตัวหนึ่งชัวร์
พี่
เพื่อน
มันจะเอาไป
กล้
โดนเหรอพี่
ยิงเพื่อนแล้ว
า
เพื่อนโดนเหรอ
Rings nearby.
โอ้โหไม่ทันว่ะเพื่อน
เพื่อน ไปละ อ้อมหลังอยู่ โอ้ไปนู่นเลยไปไกลเลย
เดี๋ยวก่อนเอาว่า
โอ้ย
ทำไมผมเก่งขนาดนี้วะ
Teammates banner. 10 seconds to the ring. It's close at least. Getting shot at.
เก็บของเพื่อน
มัน
ไปพี่แดน
Recharge my shields.
เราอยู่ เพื่อน
อ๋อมันข้ามเหมือนกันเหรอนะ
ไปแล้วนะ
เฮ้ยว่ะ เจ๊แค่โคตรเท่อะ
Attention. Delivering care package.
ไอ้ก้ามึงมีมีดไหมตอนมึงเล่นมีมีดไหม
ไม่มี
เทรดอะ
อ๋อเลดเหรอมีดิเลดมี
ทำไมเติมเงินกับเกมนี้วะไม่เข้าใจ
<coughs> โอ้เกมมันดีไงคือถ้าจะให้พูดก็คือมันแบบมันน่าลงทุนมากเลยกับเกมเนี้ย
ใช่แล้ว ถูกต้องแล้วนะครับพูดอีกก็ถูก
คือมีดมันก็สวยอีกอะมีดสวยมาก
ต้องครับ
ที่ผมเข้าใจถูกอะ
ถูกต้องแล้วนี่เดี๋ยวสิ่งที่ต้องการ
<laughs> แล้วพี่มีมีดไหม
มีสิ
เฮ้ย มันไปได้ไงวะน่ะพี่เอาเงินทั้งชีวิตเพื่อมาเติมเกมนี้เลยเหรอพี่ทำไปได้ไงวะเนี่ย
โอ้โห
แสดงว่าดีจริงว่ะเกมนี้
แหม มันคุ้มลงทุน
ใช่ไหมเหมือนผมเลย
ต่อให้เศรษฐกิจประเทศเรามันไม่ดีแต่ว่าเกมมันก็คุ้มลงทุน
อันนี้ผมเห็นด้วยเลย
ก็หมดทั้งบัญชีก็ยอมจ่ายได้เพื่อเกมเนี้ย
เนี่ยเหมือนผมเลยผมก็
ของมันต้องมีอะครับคุณเข้าใจไหมมันอยู่บนหัวเรา
ทั้งบัญชี เงินทั้งบัญชีผมเหมือนกันว่ะ
มันอยู่บนหัวเรา
อะไรนะ
มันอยู่บนหัวเรา
ไม่มี
เฮ้ยทำไมกูวิ่งมาคนเดียว
พี่อยู่คนเดียว
ไม่ใช่ มาเร็วมาเร็ว
ไม่มีใจเย็น
นี่มันอยู่ข้างหน้า เสียงยัง
ได้ละ
Go this way.
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า สแกนเลยสแกนเลย โอ้มันคาอยู่ข้างบนคนหนึ่งว่ะ
Explore this way.
เยี่ยวผมยิงอย่างแม่นเลย
เพื่อนโดนยิง เพื่อนเรายิงเพื่อนยิง
เอาเพื่อนเราโดนยิงเหรอ เดี๋ยวข้างหลัง
สวยค่ะ
Recharging my shields.
ผมจุ๊บให้
ข้างหลังมา
มีคนมาปะ เอาปะ ตายหมด
ให้ล้มพอดี
เออ
สุดท้ายยิงไม่โดน
อย่าให้คนมาอย่าให้คนมา
ไม่ไหวแล้ว
ขอบคุณสุภาพนะครับ250 ดาวผม เอ๊ะทำไมผมจุ๊บพี่ไม่ได้วะ
ดึงแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วอันนี้ฮิวก่อนฮิวก่อน
Patching myself up.
เอาว่ะ
Opening fire.
บนหัว
Getting shot at.
หัวแตกคอแตก
เอ้ยมีขวาตัวนึง
Need to recharge my shield.
มันอยู่ข้างล่างเหรอ
ใช่ตัวนึง มันถอยไปแล้วว่ะ
อยู่บ้านนี้ล่าสุด ขึ้นบ้านแล้วจ้า
เกาะขาวอยู่เลย
มันเฟี้ยวอย่างนี้มันแค่เกาะ
เจ็บตัวหนึ่ง
เฮ้ย
ระวังหลังด้วยนะ สวย
สวยครับเพื่อนถ่ายแล้ว
กำลังมาช่วย
Marking our surroundings.
อยู่แป๊บ ใกล้ๆตัวนึง
I am taking fire. Reloading.
เจ็บมาก118มิลาด
ไหนวะ
มันหนีมันหนีมันหนี
มันอันตีอ่ะผมมองไม่เห็นเลยอ่ะ
แล้วมันอันตี
เออ
เหลือคนนึงนะระวัง ข้ามหัวกู
โอเคโอเค พี่ได้ยินเหรอเอ้ยในบ้านดิ เออ <laughs>
หมดตัวแล้วของหมดแล้ว
เอาไปกันแล้วเหรอ
Follow the tunnel.
รอผมด้วยสิ
ข้างล่างข้างล่างนั่นแหละ
เจอ เพื่อนมันคงไม่ได้อยู่ข้างบนผมนะ
Bless me with sight. Calling upon nature's strength.
ล้มไปหนึ่ง ข้างหลังตัวนึง อยู่ข้างล่าง ผ่าน
Let's fucking go man.
เฮ้ยมันนิ่งเหรอวะ
ผมว่ามันคนเดียวปะเนี่ย
ส่องหากัน
มีสองกล้องเลยเหรอพี่
ยิงนี่แหละ
วู้ฮู้ เฮ้ยข้างล่างข้างล่าง airdrop ตรง airdrop ตรง airdrop เลยตรง airdrop เลย
เห็นแล้วนี่ไงเอ้ยคนเดียวที่มันหนีวะก้าคนเดียวที่มันหนีเราตอนแรกอะ
น่ะไม่สองคนสองคนสองคน
ตัวแคสเนี่ยเห็นแล้ว
สองคนสองคนสองคน
Throwing Arc Star.
เอาละยาก
เข้าเมืองเข้าบ้านเข้าบ้านไป
เข้าบ้านอย่างนั้นเหรอมาเลย
Scanning the area.
วู้
ยิงไม่โดน
ฮู้ ฮ่าฮ่าฮ่า
เยี่ยม เยี่ยม
เฮ้ยโหลดลิงก์เนี่ยลิงก์ผมเลย
โอ้โหมีไป3ตัวเลยเหรอ
ใช่ผมโหดปะล่ะ
จังครับ
ผมเล่นทุกวันไงที่บอก ผมพร้อมที่จะบวกแล้วครับ เฮ้ยเดี๋ยวทำไมมันโดดลงไวกับผมอ่ะ
นั่นน่ะสิมีคนเหรอ ไหนบนก็
บนหัวผมอ่ะ
บน มันลงข้างล่างแล้ว ออกข้างนอกมันออกข้างนอกมันออกข้างนอก ขวามือเราเนี่ย
นี่ละ
Might be something good this way.
นี่ละ เฮ้ยนะครับคุณ
Keeping an eye on this spot.
I am taking fire. I am down, but
โอ้มันยิงผมอย่างแม่นเลยผมเล่นทุกวันไงที่บอก
Enemy down.
เฮ้ยข้างหลังพี่แดน ข้างหลัง
Taken out.
โอเคโอเค
First blood.
ผมให้เพื่อนจุ๊บก่อน สู้เขานะ
อ้าไม่ล้มมันเยอะมันโลจัดเลย
<laughs>
โลจัดเลยไม่ยอมล้ม
Hostile right here.
ขึ้นไปเลย
Careful, no kill leader.
อ้าจะปาไฟคากูแล้ว จัดการมันข้างบนข้างบนมีตัวหนึ่ง
Listen, let's move here.
ไหน
เหลือมือท้าย ได้ยินเสียงมันวิ่งอยู่นะ
ข้างบนไหนวะ
นั่นไงวิ่ง ตาเลือกอยู่นะ
Making contact with enemy.
Your time is not over yet.
ขึ้นมาเร็ว
Going to phase.
กำหมัดกัน
I took an enemy's life.
เฮ้ย
Good job.
บนหัวบนหัว ไอ้นี่มันโหดอ่ะ
เปล่ากูไม่มีเลือด เดินหามุมสู้กันไม่มีเลือด
ผมก็ไม่มีเลือด
ให้เพื่อนเราแก้สถานการณ์
ผมปั๊มอยู่
อยู่ไหนวะ
Champion fell.
ไม่เห็นแล้วหายไปแล้ว
มันอยู่ข้างบนมันวิ่งหนีไปอ่ะมันวิ่งหนีไปอ่ะล่าสุดอ่ะ
หายไปแล้ว
เฮ้ยมันอยู่นี่มันอยู่นี่
Contact with hostile.
แถวๆเนี้ย
ใช่หรือเปล่า
ใช่ใช่มันวิ่งแบบวิ่งผ่านเลยอ่ะ นั่นข้างนอก เจ็บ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 เหลือ10เหลือ10เท่านั้น
Patching myself up.
รอแป๊บ กินยาอยู่
ตาย
สวยครับ
โอ้ย
ข้างหน้า
รอผมแป๊บ มันเห็นว่าผมเกาะขาวนี่มันจะ เอาผมเลยปะ
โอ้ยมันชอบเลยมันชอบเลย
โอเค
เหมือนกันนะเวลาเรายิงใครเราเกาะขาเราจะรู้สึกมีพลัง
โอเค
เราจะรู้สึกว่าโถมมันเลย
โอเค
ข้างหน้า
Contact with hostile. Got trouble here. Firing.
โดนไป1 เมตร 47เกาะพระ
มันไปข้างหลังมันไปข้างหลังมัน warp กลับ ไกลเลย นู่นหลังที่สองบ้านหลังที่สอง
Let's go this way.
Frag grenades.
เฮ้ยโดนเต็มเลย
Contact with target.
จริง
จริงๆ101 101 101ในบ้าน
ตรงไหนเนี่ย
เกาะฟ้า
นี่นี่ ออกมาข้างนอก
โอเคโอเคโอเค เกาะฟ้า
ล่าสุดหนีไปแถวนี้หนีไปแถวนี้หนีไปแถวนี้ เสียงเงียบไปแล้วแต่ว่ามันหยุดเดิน เจอแล้วข้างนอก แฮ่แฮ่
Whole squad's down.
นี่
You made the right choices.
นี่วิงแมนวิงแมนวิงแมน
เฮ้ยวิงแมนว่ะ
เจอแล้วเจอแล้ว
มันทำอะไรอยู่
Firing.
เจ็บ
น็อกน็อกน็อก
Hostile on
เฮียผมยิงได้ไงวะเนี่ย
Faster, faster, faster.
มันคนละตี้เว้ยพี่
Opening fire. They spotted me. I'm taking shots. Reloading.
มีคนหนึ่งอยู่ใกล้กู ช่วยด้วย
บนหัวตัวนึง
Arc Star.
Need to recharge my shields.
ขึ้นไปยังไงวะ
Getting shot at.
พี่แทนใจเย็นก่อน
Give me sight.
หลบอยู่หลบอยู่หลบอยู่มันยิง
Reloading.
โอ้ยยิงไม่โดนหา
I downed the hostile.
รอเพื่อนเราตายแล้ว
Belongs to only us now. Took out a hostile.
เพื่อนแม่งมาแล้ว
Spotted me. I'm taking shots.
Reloading. Recharging my shields.
หน้า
ช่วยด้วยพี่แทน
ยิงอยู่
Recharging my shields.
มันยังอยู่มันอยู่
อยู่ข้างหน้ามันเนี่ยกระสุนหมดแล้วช่วยหน่อย
มาอยู่มาอยู่มาอยู่ ไปไหนละ
Reloading.
ซองนี้ซองนี้ซองนี้
101 100ยิง101
เฮ้ยมันมองไม่เห็นมันมองไม่เห็น
They spotted me.
ยิงไม่โดน
ผมก็ยิงไม่โดนไอ้เหี้ย
ยิงไม่โดน อ้าว เว้ยได้